กินหนมกัน กินไหม ขนมเยี่ยมคนป่วย อยากกินอะไรหยิบเลย แย่งขนมแม่ปะเนี่ย อืม อร่อย อร่อยไหม <laughs>
อืม อร่อย
อร่อยไหม จะหมดแล้วเพิ่งมาถามว่าอร่อยไหม <laughs> สู้ๆ เจ็บตรงไหน สู้ไหม สู้จ้ะ สู้ยกนิ้วสองนิ้วสิ นี่ผู้บริการคอยหยิบน้ำให้เราขอบคุณนะคะ